Welcome back to Turbo Talk World วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่เรื่องราวที่หลายคนรอคอยกับรถกระบะรุ่นใหม่ ที่ถูกพูดถึงแบบเงียบๆแต่แรงสะเทือนในตลาดไม่ธรรมดาเลย นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Isuzu Faster รุ่นใหม่ ที่กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานของสายกระบะไทย ก่อนอื่น ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยคอนเซ็ปต์ที่เน้นความล้ำสมัยความคงทนและดีไซน์ที่ดุดันกว่าเดิมแบบเห็นแล้ว ต้องหันมามองซ้ำวันนี้ผมจะค่อยๆ พาทุกคนไปเจาะลึกทีละส่วนเหมือนกำลังเปิดความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ชื่อ Faster ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างและมันพัก พิเศษกว่ารุ่นก่อนตรงไหน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ต้องบอกคำเดียวว่าเปลี่ยนโฉมแบบไม่เกรงใจใครไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ที่เรียวยาวขึ้นให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ยังคงความแข็งแกร่งแบบกระบะออฟโรดกระจังหน้าใหญ่ขึ้น และมีการเล่นเส้นสายแบบล้ำยุคยิ่งเวลาขับตอนกลางคืนไฟ daylight ทรงใหม่ ให้ภาพลักษณ์ที่เฉียบคมแบบรถกระบะอนาคตกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้มีเหลี่ยมมุมชัดเจนรับกับตัวรถเพิ่มทั้งความดุและประโยชน์ในการลุยทางวิบากล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดใหญ่ ช่วยเสริมบุคลิก ให้สมชื่อ Faster คือดูเร็วดุและพร้อมทะยานไปข้างหน้าเสมอ เข้าสู่ภายในห้องโดยสารถ้าพูดว่า Isuzu ยกระดับขึ้นอีกขั้นก็ยังรู้สึกว่าไม่พอ เพราะในรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้เขาให้ความรู้สึกเหมือน นั่งอยู่ในรถ เอส ยู วี พรีเมียมมากกว่ารถกระบะเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ โอบกระชับตัวใช้วัสดุคุณภาพสูงหน้าจอกลางขนาดใหญ่กว่ารุ่นเดิม พร้อมระบบเชื่อมต่อที่ลื่นไหลขึ้นปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางแบบเรียบง่าย และล้ำยุคให้ความรู้สึกทันสมัยเหมือนห้องควบคุมของเครื่องบินสมัยใหม่ ไฟ ambient และรอบห้องโดยสาร เพิ่มความหรูหราในตอนกลางคืนทำให้บรรยากาศภายในรู้สึกแตกต่าง และมีระดับมากขึ้น ส่วนที่หลายคนอยากรู้ที่สุดก็คือ เครื่องยนต์สำหรับ สองพันยี่สิบหก Isuzu Faster รุ่นใหม่นี้เขาเน้นความประหยัด และความแรงในเวลาเดียว กันมีการปรับปรุงระบบอัดอากาศ ให้ตอบสนองดีขึ้น รอบต้นจัดรอบปลายไหล ใช้เทคโนโลยีการฉีดน้ำมันที่แม่นยำขึ้นทำให้ทั้งแรงขึ้นและเงียบขึ้น การสั่นสะเทือนน้อยลงแบบรู้สึกได้เมื่อขับจริงไม่ว่าจะนำไปใช้งานบรรทุกขับทางไกล หรือขับในเมืองก็ยังคงความ นุ่มนวลและมั่นใจเครื่องยนต์ใหม่นี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกด้วยผ่าน มาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสูงตามข้อกำหนดยุคใหม่ ในด้านระบบช่วงล่างนี่คือความลับอีกหนึ่งอย่างที่ Isuzu ปรับให้ดีขึ้นแบบรู้สึกได้ทันที เมื่อทดลองขับไม่ว่าจะทางขรุขระหลุมบ่อหรือความเร็วสูงรถ ให้ความนิ่งและเกาะถนนมากขึ้น ช่วงล่าง หลังปรับใหม่ ให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นเวลาเจอถนนลูกรังหรือขึ้นเขา ลงเขาภาพรวมคือขับมั่นใจ และไม่เด้งจนเสียจังหวะระบบพวงมาลัยแม่นยำมากขึ้นควบคุมง่ายเหมาะทั้งมืออาชีพด้านงานบรรทุกและคนที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีความปลอดภัยก็จะเต็มตามสมัย ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติเตือนรถออกนอกเลนกล้องมองรอบคันแบบความละเอียดสูง และเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้ทั้งคนขับและคนโดยสารรู้สึกปลอดภัยตลอดเวลาแม้ ในเส้นทางที่ท้าทายที่สุด และที่ต้องพูดถึงคือกลิ่นอายความเป็น Faster ดั้งเดิมที่ Isuzu พยายามเก็บไว้นั่นคือความทนทานแบบใช้งานหนักได้จริง ซึ่งในรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้เขาก็ยังคงเอกลักษณ์นั้นไว้ พร้อมเสริมเทคโนโลยีใหม่ เข้าไปทำให้รถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่กระบะธรรมดาแต่เป็นรถที่พร้อมใช้งานทั้งงานบรรทุกงานสวนงานท่องเที่ยวหรือแม้แต่การปรับแต่งแต่งซิ่ง ก็ทำได้ลงตัวสุดๆ ท้ายที่สุด สองพันยี่สิบหก Isuzu Faster คือรถกระบะที่ถูกสร้างขึ้นจากความเข้าใจการใน